น้องกินไข่ปิ้งไหมอ่ะ
ไหน
นู่นนู่นนู่นไข่ปิ้งทางนู้น
ไหนทางนู้นไหนทาง
นี่เดี๋ยวอันนี้เลย ข้าวเหนียวปิ้ง ทางโน้นทางโน้นมีไข่ปิ้ง ไม่อันนี้มันไข่ปิ้งหรือไข่ข้าว
ไข่ปิ้ง
อ๋อ นี่ไงไข่ปิ้ง หนูจะเอาใช่ไหม เอาไหมลูก เอากี่บาท
เอา6ตัวดีกว่า เอ้ยเอา4กว่า เอา6เอา6
น้องปันได้อะไรอ่ะ ไข่ปิ้งอ่ะ ไปดูดินะนี่ซื้ออะไรไปดูดิ
ซ้ายน่ากลัว ขวาน่าดู
เขาให้ไปไหม
เมื่อไปกับกลับเนาะ ใช่สปริงเวย์เขาใช่ปะ
อ๋อ เขาไม่ให้ไปอ่ะ
บ่รู้ เมื่อไปกับกลับ กูสิติดไปทางเขาไปทางเขาบ่ไปกันมาบวกอยู่นี่กับทั่วเกิดไปแล้วเว้ย
เขาเหลือหนึ่งเลน
จุฬาภรณ์ เออ จุฬาภรณ์ มันบอกว่าจุฬาภรณ์ อันนี้นกสาริกา รู้จักไหมนกสาริกา
โอ้เต็นท์อยู่นู่น
เนี่ยมันลึกไหมกับการดูทางขวาเนี่ย ว่าทางนี้มันลึกไม่ลึก กลัวไหมทางขวา มันน่ากลัวโคตรเลยเนี่ย
ใช่ มั้งแต่หนูว่าหนูกลัวฝั่งน้ำมากกว่า
ทำไมมันมีแต่ไข่ปลาไป
หนูชอบธรรมชาติอ่ะน่าทำไงได้ อันนี้ก็แค่น้ำที่ก็มีสาหร่าย
เจาะเอียงกันวะ เจาะทั้งหลังเกิน
อันนี้หรือเปล่าซ่อม
ฮะ
ดูแลบำรุงรักษา
นี่นะเนาะวิศวโยธา
ใช่
หนูก็เลยไปดูหิมะตกสักที
อืม
หิมะบิติส